เอาละครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับมากันให้เต็มๆไปเลย โอ้โห นี่ ปลาจ่อม นะฮะส่วนนี่ ส้มตำมะละกอนะฮะมะละกอนี่ขอโทษนะได้มาจากพี่ณรงค์นะฮะที่สิงห์บุรีนะฮะพี่ณรงค์อยู่ที่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะพี่ณรงค์แกเป็น หมอดินนะฮะหมอดินคนเก่งของสิงห์บุรีโอ้ยรับรางวัลมาเพียบเลยนะฮะ แกปลูกมะละกอได้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่นะฮะตำส้มตำ สูตรก็คือปูปลาร้านะฮะเสียดายไม่มีปูนาเนาะเราอยู่กรุงเทพเนาะซื้อได้ปูดำปูทะเลอย่างนี้อ่ะก็ยอม นะก็ไม่ยากอะไรเลย พริก กระเทียมนะฮะโขลกสักนิดนึงนะฮะแล้วก็เนี่ยถั่วฝักยาวนะฮะมะละกอสับนี่ใส่มะเขือด้วยเห็นไหม ใส่มะเขือหั่นเข้าไปด้วย นะครับแล้วก็มีมะเขือเทศนะฮะ บีบมะนาวนี่เห็นมะนาวไหม แต่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหม ปลาร้ากาฬสินธุ์ แหมต้องขอบคุณเฮียตีเจ๊พิสมัยอีกแล้วสินะครับจัดปลาร้ากาฬสินธุ์มาให้น้องได้ปรุงเมนู บอกข่าวดีนะพี่นะ ไอ้นัวๆมันน่าจะหมดแล้ว <laughs> แจ้งข่าวนะฮะปลาร้าน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องแวะไปหาพี่สาวเราสักหน่อยแล้วนะฮะนี่เป็นยังไง อ่ะ มากินข้าวด้วยกันนะฮะทำให้วันหยุด มีกิจกรรมอะไรทำที่มันแสนอร่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็นึ่งข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ไงเห็นไหมล่ะข้าวเหนียวนะฮะ โอ้โห ข้าวเหนียวนึ่งมาร้อนๆเลยนะครับเนี่ยเสียท่าที่เป็นข้าวเหนียวกลางปีนะถ้าเป็นข้าวเหนียว ปีนี้แล้วก็เป็นข้าวเหนียวใหม่นะ จะนุ่มหอมสุดยอดมากก็ประกาศเลยแล้วกันใครที่ได้ข้าวเหนียวใหม่แล้วนะครับ ขอสั่งซื้อสัก5 โลเถอะนะ อ้าวยังไม่จบแค่นั้นแล้วกัน ปลาสลิดนะครับจาก ปลาสลิดติดบ้านนะครับ ติดตามในเพจนะครับปลาสลิดติดบ้าน ตัวกำลังสวยนะฮะแล้วที่สำคัญหมักมารสชาติดีมากไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่จืดเกินไปคือกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยกำลังอร่อยเลยนะฮะนี่เขาอยู่ข้างๆอะไรรู้ไหม นี่ตำปลาร้าถ้วยหนึ่ง อันนี้เป็นปลาร้าเป็นตอนๆนะฮะปลาร้าเป็นตอนๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม โอ้โห ทีเด็ดไหมล่ะ ก่อนที่จะไปถึงอีกเมนูนะนี่ผมเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งให้ชัดๆเลย ผมเห็นแบบมีคนสนใจเรื่องปลาจ่อมมากนะฮะเนี่ยต้องขอบคุณพี่น้อมจริงๆนะเนี่ย จัดมาให้น้องๆแบบ ได้เล่นของดีเลยเนี่ย สุดยอด อ่ะก่อนจะมาซดร้อนๆกันนะฮะซดร้อนๆนะฮะก็มี ต้มยำแบบบ้านๆเรานี่แหละตีนไก่นี่แหละเล่นง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ โอ้โหวันนี้ครบสูตรจริงๆนะครับ